แปลงเอกสารเป็นข้อมูลที่สามารถดำเนินการได้สำหรับลำดับขั้นตอนการจับภาพของคุณ ซอฟต์แวร์จับภาพ PaperStream Capture Pro PaperStream Capture Pro Premium PaperStream Capture Pro ประสบความสำเร็จและได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีรวมถึงใช้ในเครื่องสแกนภาพอุตสาหกรรมซีรีส์ FI ซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดในโลกซอฟต์แวร์ที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงนี้ได้รับการอัปเกรดอย่างมีนัยสำคัญแล้ว ปัจจุบัน PaperStream Capture Pro ซึ่งเป็นโปรแกรมที่มีฟังก์ชันการทำงานสูงวางจำหน่ายในรูปแบบใบอนุญาตรายปี และสามารถใช้กับเครื่องสแกนเนอร์อื่นนอกเหนือจากรุ่น FI Series ได้อีกด้วยทำให้เหมาะกับการดำเนินธุรกิจมากยิ่งขึ้น การรวม AI-OCR เข้ามาช่วยสนับสนุนการดึงข้อมูลจากแหล่งต่างๆ รวมถึงตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่และช่องกาเครื่องหมายใน 6 ภาษา เมื่อสแกนเอกสารหลายฉบับที่มีรูปแบบต่างกันพร้อมกันซอฟต์แวร์จะตรวจจับแบบฟอร์มประเภทต่างๆ โดยอัตโนมัติและแยกแบบฟอร์มเหล่านั้นตามความเหมาะสม ช่วยให้คุณประมวลผลงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น ผู้ปฏิบัติงานสามารถเริ่มสแกนโดยใช้การตั้งค่างานที่กำหนดไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ได้การทำงานอัตโนมัติขั้นสูงพร้อมการใช้งานที่ง่ายดาย ข้อมูลที่สแกนจะถูกจัดกลุ่มและแสดงเป็นรายการพร้อมภาพขนาดย่อโดยอัตโนมัติ แม้ว่าข้อมูลภาพจะไม่ชัดเจนการควบคุมแบบง่ายๆ ช่วยให้แก้ไขภาพได้โดยไม่ต้องสแกนอีกครั้ง PaperStream Capture Pro ดึงข้อมูลข้อความบนแบบฟอร์มด้วยความแม่นยำสูง ฟังก์ชันการตั้งค่าฟิลด์อัตโนมัติจะตรวจจับฟิลด์ OCR ตามอักขระที่ป้อนโดยอัตโนมัติเมื่อสแกนแบบฟอร์มเปล่าและกรอกเสร็จแล้ว ช่วยให้สามารถใช้ OCR ได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะมีการแนะนำเค้าโครงแบบฟอร์มใหม่ ข้อมูลข้อความที่สกัดโดยฟังก์ชันการกัดข้อมูลจากแบบฟอร์มที่มีบาร์โค้ดสามารถกำหนดชื่อไฟล์โดยอัตโนมัติได้ ข้อมูลที่แยกออกมาสามารถส่งออกเป็นไฟล์ CSV ได้ช่วยให้เชื่อมต่อกับระบบปลายทางได้อย่างง่ายดายและปรับปรุงกระบวนการตั้งแต่การกรอกแบบฟอร์มจนถึงการป้อนข้อมูล การปกป้องข้อมูลที่ละเอียดอ่อนถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสถานที่ทำงานยุคใหม่ในอดีตจำเป็นต้องปิดบังหรือปิดเทปบนฟิลด์ก่อนทำการสแกน PaperStream Capture Pro มีฟังก์ชัน Redaction ที่จะทำการ Redaction ฟิลด์เป้าหมายโดยอัตโนมัติช่วยให้คุณประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานซ้ำๆ PaperStream Capture Pro ยังมีฟังก์ชัน Multi Station อีกด้วยหลีกเลี่ยงความล่าช้าของ Workflow โดยมอบหมายงานที่แตกต่างกันให้กับสถานีต่างๆ ฟังก์ชัน Batch Manager ช่วยให้ควบคุมการมอบหมายงานให้กับพนักงานความคืบหน้าของงานตำแหน่งจัดเก็บข้อมูลการกำหนดลำดับความสำคัญและอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่นและเป็นหนึ่งเดียว นอกจากนี้ยังส่งเสริมการแบ่งปันงานที่มีประสิทธิภาพช่วยลดภาระของผู้ปฏิบัติงานได้อย่างมาก นอกจากนี้ซีรีส์ PaperStream Capture ยังได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติงานในวงกว้างมากขึ้น การรองรับซอฟต์แวร์แปลงข้อความเป็นเสียงช่วยให้สามารถอ่านข้อมูลการควบคุมบางส่วนได้
เลือกเอกสาร Control 5
ในขณะที่ขนาดตัวอักษรขยายใหญ่ขึ้นและความคมชัดของสีได้รับการปรับให้เหมาะสมพร้อมด้วยความคมชัดของภาพที่เพิ่มขึ้นตอนนี้ใครๆ ก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ของเราได้อย่างง่ายดาย PaperStream Capture Pro Premium มีฟังก์ชันนำเข้าไฟล์ ซึ่งช่วยให้สามารถใช้ทรัพยากรข้อมูลภาพที่สร้างโดยระบบอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ PaperStream Capture Pro ยังมีระบบองค์ประกอบที่รองรับรูปแบบ Output ต่างๆ อีกด้วย PaperStream Capture Pro และ PaperStream Capture Pro Premium ได้รับการถือกำเนิดใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ลิขสิทธิ์พิเศษที่มีฟังก์ชันเฉพาะสูงกลายมาเป็นซอฟต์แวร์จับภาพสำหรับยุคใหม่ ซอฟต์แวร์นี้มีฟังก์ชัน AI-OCR สำหรับการแยกข้อมูลอย่างรวดเร็วจากแหล่งแบบฟอร์มต่างๆ มีการรักษาความปลอดภัยที่ได้รับการปรับปรุงและฟังก์ชันที่มีคุณสมบัติเฉพาะสูงเพื่อรองรับการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ แปลงเอกสารเป็นข้อมูลที่สามารถดำเนินการได้สำหรับลำดับขั้นตอนการจับภาพของคุณ PaperStream Capture Pro.